สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องโคมพันธุ์ตุลาการคลิปนี้ก็มาดูคุณโคมพันธุ์จะ ทำอ่อมค่ะพี่น้องอ่อมหมูแดดเดียวค่ะเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้า สามทัพพีค่ะแล้วก็ข่าตะไคร้กระเทียม พริก ต้นหอม ผักกาด ผักกาดด้วยนะคะผักกาดแล้วก็คะน้า น้ำตาล ผงนัว แล้วก็ หมูแดดเดียวค่ะมาดูได้เลยค่ะ น้ำมันหมูใส่กระทะนิดนึงค่ะพอได้คั่ว ผัดผัดอันนี้นิดนึง น้ำมันน้ำมันประมาณปลายช้อนค่ะ พอได้ไอ้คั่วเครื่องแกงให้หอมๆค่ะนี่ค่ะ คั่วให้หอมๆก่อนเราไม่ใส่น้ำมันนะคะเยอะใส่ปลายช้อนพอ นี่ค่ะ ปั๊บ อ่าใส่หมูแดดเดียวลงไปค่ะ ใส่หมูแดดเดียวลงไปคั่วกับพริกนี่แหละค่ะ เพิ่มความอร่อยใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ สามทัพพีค่ะ น้ำล้างโคกนิดนึงค่ะ เปิดไฟแรงๆเลยค่ะนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะเครื่องปรุงใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะปึ๊บ น้ำตาลใส่ลงไปด้วยนะคะน้ำตาลปลายช้อน ผงนัวนิดหน่อย ขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปได้เลยค่ะปึ๊บ น้ำล้างครก <coughs> นี่ค่ะให้เขาเดือด เป็นเครื่องปรุงคูณพันก็ผสมคลุกเคล้าลงไปเลยค่ะ น้ำล้างครก เดี๋ยวเขาก็สุกค่ะหมูเขาสุกง่าย หมูแดดเดียวค่ะ ให้เดือดก่อนแล้วเราค่อยเติมน้ำค่ะให้หมูสุกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะเป็นอ่อมหมูแดดเดียวด้วยค่ะพี่น้องอ่อมแซ่บๆด้วยค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพใส่ผักเยอะๆมีผักคะน้าผักกาด นะคะมีผักกาดมีต้นหอมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะแซ่บๆนัวๆเลยค่ะ แป๊บเดียวหมูก็จะสุกแล้วค่ะปิดฝาค่ะปิดฝาก็ได้ มาโคมพันปิด ปิดฝาไว้กันปุ๊บ ขอน้ำอีกสัก ถ้วยหนึ่งค่ะ นี่ตอนนี้ หมูเราสุกแล้วค่ะไฟเพราะว่าไฟเราร้อนมาก เติมลงไปเลยค่ะ คุณฤทธิ์คะขอน้ำ ปั๊บใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าออมนี่ลักษณะออมนี่ต้องมีน้ำสดน้ำด้วยค่ะพี่น้องอีกถ้วยหนึ่งค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ น้ำอีกถ้วยหนึ่ง ออมออมออม ขอช้อนแป๊บ เดือดแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ สุกไม่ยากนะคะสุกไม่ยาก แกงอ่อมเรา รสชาติอร่อยแซ่บนัว เอา ปิดฝาไว้ค่ะ ปั๊บ ลูกโดดเพิ่มความสวยปั๊บ ปึ๊บนี่ค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ โอ้ แซ่บเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อร่อยนัวเลยค่ะ อบไว้อีกก่อนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ตอนนี้ใส่ผักลงไปแล้วค่ะปิดฝาไว้ค่ะให้ผักเคี้ยวๆ อร่อยเลิศรสค่ะ แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ให้หมูสุกพอแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะปึ๊บ อ่าคุณเรียกขา เตรียมรีวิวค่ะ โอ้ยหอมค่ะพี่น้องพวกนะ หอมหอมค่ะ สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวใส่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันเล็กๆค่ะนั่นนะ นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละทรงเตี้ยนั่นแหละ อ่ะ โอเคค่ะอ่ะ มาดูเลยค่ะ เดี๋ยวคุณพันจะเทใส่ภาชนะนะคะ อ่ะปึ๊บ นี่ค่ะ ฝีมืออ่อมเรา อ่อมรสเด็ดค่ะพี่น้องใส่ผักกาดน้ำค่ะเมื่อนี้ก็ได้ผักกาดผักคะน้า เครื่องเทศนี่หอมหอมค่ะ เครื่องเทศถึงค่ะวันนี้หอมมากนี่ค่ะ อร่อยเลิศเลยค่ะ อ่อมหมูแดดเดียวค่ะฝีมือคมพันตุลากันค่ะแซ่บแซ่บค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะเดี๋ยวทวนเครื่องปรุงอีกนิดนึงนะคะก็จะมี อ่าตำพริกข่าตะไคร้กระเทียมพริกข่าตะไคร้กระเทียม ตำให้ละเอียดนะคะแล้วก็ แล้วก็นำ ไป น้ำมัน น้ำมัน หมูใส่กระทะนิดนึงแล้วก็คั่วเครื่องแกงนะผัดเครื่องแกงนิดนึงนะคะ แล้วก็นำเอ่อ ปลาร้าน้ำปลาร้านี่สามทัพพี น้ำตาลเนี่ยก็ครึ่งครึ่งทัพพี แล้วก็ผงนัวปลายช้อนค่ะพี่น้อง แค่นั้นค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมใส่ผักชีใส่ผักกาดผักคะน้าค่ะแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องกุมพันธ์ทำให้ดูแล้วนะคะวิธีการแล้วก็ปิดฝาให้ผักเขียวสด ให้หมูนุ่มค่ะขอบคุณมากๆค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ